สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องเขาอยู่ในช่องที่แบบว่าเสียงเหมือๆมาสามสี่มือแล้วมื้อนี้เขาก็อุตส่าห์ฟังเสียงเหมืออีกจักเทื่อหนึงพี่น้องโอ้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 ฮะ
มึงบอกใจไอ้
โอ้ยอ้ายแต่เอกดีได้เอกเป็นละเสียงเอกบ่เสีย
ไอ้นี่ไปเลยเด้
แต่ว่าอ้ายเสียงไปเลยเมื่อคืนน่ะ
แม่นไปยันวันเช้าก็ไปเอ๊ะจังไดเช้ากินยาบ่คือฉีดยาฉีดยาก็ฉีดแล้วเด้
กินยาเดี๋ยวจะไปฉีด เต้ก็บ่ได้ไปฉีดเลยก็กินแต่ยา
ฉีดแล้วกินยาอีหยัง
พารายาแก้แพ้
ไอ้กินยาแก้อักเสบกินพวกนี้ล่ะ
เอกอะเจ็บคออยู่หน่อยๆแล้วก็ส่วนหลายคือมีแต่น้ำมูก
ไอ้นี่ก็เสียงมันไปเลยเด้มันบ่คือหมู่เด้
<laughs>
ผู้อื่นเขายังพอร้องได้อยู่ไอ้นี่จังซี่น่ะไปเลย
เออแม่นอยู่มื้อนี้เสียงอ้ายแบบแหบไปเลยแบบ หนาวแรงพี่น้องจนได้ยืมเสื้อพีละมาใส่บ่ทันได้ไปซื้อเสื้อแขน
ไม่ตัวหนึงอยู่น้ำไผลูก
อยู่เทิงๆหรือเปล่าพ่อเกี่ยวบักหล่าป๊าดมื้อนี้มีแต่คนละชมพู่สุภาวดีก็หมานพ่อจ๋า
หมานเหมือนกันมามี
พ่อบ่อยากมีลูกอีกจักคนบ่
<laughs> ยัง
พ่อมื้อนี้บ่อยากมีลูกอีกบ่
ยังอ่ะ
พ่อบ่อยากมีลูกอีกบ่
เตะแล้วมามีล่ะมามีไม่อยากมีลูกเหรอ
<laughs>
ซื่อๆลองเบิ่งตัดเจ้าของบ่เก่งโซเชียลก็เลยให้น้องน้องนัดตัดต่อตัดสิขอถามเจ้าแฟนๆหมักท่อนฮุกให้ลง
อา ๆ
ลงเล่นซื่อๆมื้อแรกก็บ่บ่อิหยังเนาะมื้อสองมาเอ้าหลักหมื่นบ่คิดหยังหลักสะมื้อที่สามมากระโดดเป็นหลักหลักล้าน ว้าว คนชมในใน TikTok อะหลักล้านมื้อสี่กับสามล้านกว่ามื้อห้าสี่ล้านกว่าขึ้นแบบมื้อละล้านมื้อละล้านมาเลยครับ
มันขึ้นเร็วเนาะ
ตอนนี้จะได้แล้วเออ
เก้าจุดแปดล้าน
มันขึ้นเร็วมื้อละล้าน
เลิศ
จะสิบล้านน่ะแม่นภายในภายในเก้ามื้อได้อ้ายบ่ได้ว่า
เก้าจุดแปดล้าน ทำรูป
ถ้ามันเป็นกระแสใน
ทำทำปกเมื่อวานยังเจ็ดจุดสี่ล้านอยู่เลย
TikTok มันก็มันก็ไวดิ
วันนี้เก้าจุดแปด
วันนี้เก้าจุดแปดแล้วนะครับ
เก้าจุดแปดดูเมื่อเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
ครับ
เออคิดว่าวันนี้น่าจะสิบล้านใน TikTok ถือว่ามาดีมากๆแล้วก็เจ็ดเจ็ดหมื่นคนเล่นไม่
สิบล้านก่อนเก้าโมงนี่ล่ะข้อยว่า
สามแสนฝ่ายพี่น้อง
อายเจ็ดหมื่นกว่าคนเล่นนะเจ็ดหมื่นสามไหม
แสน
อืมมัน
บอกแฟนที่เป็นไห้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้กับ
มันไม่ธรรมดาสำหรับเนี่ยมันถือว่าประสบความสำเร็จแบบเกินคาดใน
นี่พระเอก เอ็มวีเพิ่น
TikTok แบบโอเคขอบคุณพี่น้อง
อะไรอยู่
ดีใจได้แบบเจ้าของเดือนไปพอเพียงเจ้าของเรื่อยๆนี่สามสี่อันพอจินขอตามจะเป็นแฟนจินขอตามจะเป็นแฟน
เนาะเลื่อนไปก็บ่แต่เพลงนี้ <chuckles> อือ
ดีใจมากไอ้แล้วก็วันนี้นะครับเก้าโมงเช้าได้พี่น้องเด้อฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสุดช่องนำกันแล้วกันครับเอาว่าแฟนสิเป็นไห้ช่อง
อือ
YouTube นะครับเปิด <coughs> ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ยูทูบช่อง แชร์ใส่กันพี่น้องเข้าไปแชร์ใส่กัน
เก้าโมงเช้าหรือเฮาสิ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าเอาว่าแฟนสิเป็นไห้มันก็น่าจะขึ้นเลยนะครับ ที่สำคัญรวมศิลปินแบบดาวดาวของเอ่อหมอวงการหมอลำแม่นะครับน้องอุ๊งอิง
อืม นี่
เต้าหยองโคชินจังน้องนัทสุรศักดิ์
เออ
ไปเบิ่งบทพิสูจน์บทรักของบทเพลงเพลงนี้ว่าเอาบ่แฟนสิเป็นไห้สามสามชายกับหนึ่งหญิงเนี่ยบทเราจะลงเอยยังไงน้องอุ๋งอิงจะเลือกใครหรือจะไม่เลือกใครเลยหรือจะยังไงนะครับน่าติดตามมากๆนะครับพี่น้องนะครับฝากเนี่ยเพลงนี้แบบทุ่มทุนทุ่มทุน
เพราะเดี๋ยว
<laughs> ทุ่มทุน
ไอ้
ทุ่มทุน
ขอเฉลยได้ปะ
ยัง
บทสรุปคือนัสสุรศักดิ์กับต้อหยองแฟนกันนะ
นะครับพี่น้องฝากน้ำแนบทุ่มทุนยี่หลีผลงานเพลงนี้แหละครับขอบคุณไปย่างบอสโจขอบคุณ
พี่น้องมึงเนี่ย
ทนายเอนะครับที่สำคัญขอบคุณบอสโจสอนนท์ตั้มที่เปิดโอกาสให้ศิวดลได้
ให้อากาศหนาวแห้งหมายเนาะ
เออเราสุสักมันเย็น
เป็น โปรดิวเซอร์ตัวเองนะครับตัวซีเนาะแบบทำผลงานเพลงนี้เองแบบเลือกเพลงเองทำดนตรีเองเลือกนักแสดงเองทำแบบทำทำทุกอย่างแต่ทุกอย่างนะครับก็อยู่ภายใต้การควบคุมของบอสโจกับสอนนท์กับทนายเอนะครับฝากด้วยเพลงนี้ตั้งใจมากๆตั้งใจแห้งๆอีหลีนะครับ
รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่นหนึ่งมาแรงมื้อนี้รอรุ่นมื้อนี้เพิ่นสินอนบ่บ่เนาะ
นอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหลีอ้ายแบบ
เพิ่นสินอนบ่ เออสินอนเบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดวิวเจ้าของ
ตื่นเต้นแฮงบ่ตื่นเต้นอีหลีแบบคือจังอีหยังดอกเพลงมาเพลงที่แล้วครั้งแรกเพลงนี้แบบยิ่งกว่าเพลงนี้ยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าเลย
มันมาใน TikTok แล้วไง
มันมีอะไรมัน
มันมาใน TikTok แล้วเฮาก็รุ่นเด้
จริงก็เลยก็เลยลุ้นว่าใน YouTube มัน
ใส่ไอโฟนบ่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้านเนาะใส่ไอโฟน
อุ้ยมานะก็หมานพี่น้องมีคนมันหมานมื้อนี้บางเนี่ยโอ้โอ้ยคอยสร้างเสียงเจ้าของนี่มีแต่คนมันหมานพี่น้องมีแต่คนอันเตยล่าล่ะมีแต่คนคอหักมื้อนี้หอยมาไล่สุผู้สุคนว่าสิเป็นน้องบอมน้องแบมน้องต้นน้ำน้องมานะพี่วัดพี่ละน้อยอุ้ยมื้อนี้มาไล่กันได้กันสุคนเกือบสุคนว่าเป็นสิปิดวงวันนี้ก็ขอบคุณมามีด้วยนะครับของเอกก็ได้ค่าขนมมาโอ้ยไม่ใช่ค่าจกตา
ใส่ไอโฟนยังเนี่ย
<laughs> มาลัยจกตาที่ไม่จกตาขอบคุณมามีนะครับแล้วก็วันนี้ฝากเพลงของพี่วัดศิวดลด้วยถ้าถึงหนึ่งมาแรงบอสโจจะให้เงินรางวัลแปดพันบาทมาสั่น
สวัสดีค่ะอันวัดศิวดล
หุ่นตัวละเออ
วันที่ยี่สิบไว้มื้อนี้แล้ววันที่ยี่สิบหกอีกยี่สิบหก
น่าพี่ว่าท่านเอกสำหรับบันไดไหมล่ะ
ครับยี่สิบหกเพลงน้องอุ๋งอิง
เอ๊ะคุณลุงอีพี่น้อง
เน่ว่าไปละ
ยืนมองไหมขอยืนมองเป็นน้อง
ยืนมองไม่น้องนะไพ่มีหมู่บ้านนี่เนาะ
แม่ปล่อยต่อกันเลยครับยำยำยำไปเลย
อ่า ไปต่อๆกันนะครับไปเรียกันเลยอ่าสอนครับโอ้ปัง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 
พายางบ่หยังต่อเนาะบัดนี้
ความยุติธรรมอยู่ไหน
อีผีเอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง
ขอถาม
บ่มีหยังพยายามเบิ่งเรื่อยๆ
เอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้โตน้องสิว่าจังได้ก็คือขึ้นสูงแต่สิตกลงปลงใจบ่ลาหมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าฮู้ว่าอายฮักเจ้าเบิดหั
สวดสวดปังปังพี่น้องปังปัง เก้านาฬิกาของวันนี้นะครับ รอ ถ่าฟังถ่าแช่ถ่ารับชม นะครับ เอาพี่น้อง มาเก็บของแล้วเหรอ
ค่ะ ไปไหนมา
นี่ไปถ่ายคลิปอยู่ อ่ะเก็บให้ด้วย ยังไม่ครบแปดนาทีเลย เรามาคุยกับพี่หอมกันต่อ
ช้าตลอดเลย
อุ้ยวีนแล้ววันนี้วีนแล้ว
ยิ่งหนาวนะวันนี้น่ะ
นี่ไม่อยากลุกออกไปข้างนอกเลยวันนี้หนาวมาก
หนาวจริง
หนาวจริงแบบหนาวจริงจังเลย วันนี้มีคนคอหักนะ
ใคร
เอ้า
อ๋อ
ไม่เห็นเหรอ
โอ้โอ้เห็นแล้ว
เออ
เดินไม่ได้เลยเห็นไหม
เดินไม่ได้แล้วแหละพระเอกวัดศิวดลแหละ
แตกแตก
ไม่ใช่แต่พระเอกวัดศิวดลนะ
เห็นคนมุง
วันนี้ปังหลายคนมากเลยวันนี้แบบได้มาลัยหลายคนมากเลย ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ
มีคนสูง
หมานไหมวันนี้
ไม่ค่ะยิ้ม
ทำ
ตาแตก
ทำไม
ขอนแก่นไม่รักเราเลยวันนี้น่ะ
ขอนแก่นไม่รักเลยเหรอ
อืม
อุ้ยทำไมขอนแก่นใจร้ายจังเลย
อืม
สุรินทร์อาจจะรักก็ได้ ตลาดควายแล้ววันนี้จะเป็นการเตี้ยใส่ขี้ควายนะ
ก็อยู่ในนั้นแหละค่ะ
<laughs>
เอาสิ
ไปกลางข้างบนเหมือนเดิมก็ได้นะ
อะไรไม่ไหนวะ
ในศาลาที่ที่เคยกลางน่ะ
ตลาดควยไหนจำไม่ได้หรอก
เอาที่มันมีฝนตกแล้วพี่ ย้ายไปกลางในศาลาไงจำได้ไหม กลางบนศาลาข้างไม่เหยียบปุกลุกอ่ะ
อ้าวมันหลายงานค่ะ
ที่ หลังงานมีศูนย์เด็กเล็กนั่นที่มีเด็กน้อยตกน้ำน่ะจำได้ไหม คุณคุณหรือยัง
อ่ะ
นั่นแหละอย่าไปกลางสีขี้ควายนะ
ก็อยู่ในนั้นแหละให้น้ำมันไหลเข้าด้วยไง
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเมื่อแรกไปพ้อกันอยู่ ตลาดควายบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็เก้าโมงเช้าของมื้อนี้พี่น้องอย่าเขาอย่าลืมอย่าเขาผมว่าอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์เอาบอแฟนสิเป็นไห้ของพี่วัดศิวดลนะครับบ๊ายบายพี่น้อง